ทางพุ่น
มันก็ปลดบ่ยากตัวเนาะนี่ หูดบาดเดียว นี่ เลือดปื๊ด บ่ต้องไป
คันอยู่ผู้เดียวก็ปลดออกจากในกระปุกก้อนขังนึง บัดนี้ก็จั่งไปไล่ขังนึง
ครับ
มันก็ง่ายอยู่ คนเดียวก็เฮ็ดได้
ไผนอกแบบความคิดตอนแรกนี่ เลือกเป็นเอง
ก็คิดไปละจ้า
คิดไปติ
คิดไปเฮ็ดพัฒนาไปว่าอันใดมันสิดี
ก็ย้อนนกมากินล่ะติ
เอาบักละ เพราะว่า 50 เพราะว่า 70 80 อยู่ที่ส่วนนะ สันไก่แท้
ไอ้น้ำเปลี่ยนซุมื้ออยู่บ่ครับนี่
บ่ได้จ้ะ กะเบิ่งเอาล่ะ
เบิ่งสีมันติ
เปลี่ยน 4 มื้อ 5 มื้อ คันกบใหญ่ก็ได้เปลี่ยนมื้อเว้นมื้อไป
หัวอาหารเรื่องหัวอาหารปลาเนี่ยเปลี่ยนแทบซุมื้อ มันเสียเร็ว หัวอาหารปลา
เอาซ้ำมาซ้ำ
ตบอันไหนดีกว่ากันเนาะ
ผักบุ้งจ้ะ
ผักบุ้งดีกว่าเนาะ
โอ้ ไปแล้ว
บุ้งดีกว่า ถึงมัน
อันนี้กบจักเดือนครับนี่
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง ซ้ำนี่แหละ ซ้ำต้มใส่ใบบักขามแซ่บๆ
แม่น เพราะงั้นนางกับผู้เฒ่ามัก
เป็นกบปากได้สอง
เออ ผู้เฒ่ามักป่น
เออ มักป่นติ
สองโต ป่นแค่โตสองโตไปนะ กบขาใส
ซุมื้อกบธรรมชาติก็หากินยาก หาสิเต้นนำคันแทก็บ่มี
มันยาฉีดหลาย
ยาฉีดหลายติ
ตั๊กแตนก็บ่มีเด้
ตั๊กแตนก็บ่ยัง ไส้เดือนก็บ่เหลือ
โอ้
สุดท้ายก็ฆ่าเจ้าของ
บ่แล้ว พูดถึงว่าขี้ปูคือกัน
ขี้ปูคือหยัง ขี้โป๊บขี้รอนี่บ่
เออ ขี้ปูกะปูเฮา
อ๋อ กะปู อ๋อ
เขาเจ้าเล่นยาฉีดได้หลาย บอกว่าบ่ย่างเลย บ่มีเลย
สะอาด
บ่ล่ะครับ
จับขายบ่ยากตัวเนาะ คราวเดียว
เนี่ย เสาอี 100 โล ตอนบาทเดียว
ตัวนี้เฮาปรับน้ำบ่ครับ จะเอาน้ำเลิกส่ำใดแม่นบ่ตรงนี้
แม่น แม่น เนี่ยเปลี่ยนน้ำคือกัน ถอดออกก็ได้นะ ต้องทาสะอาด
ตัก
เออ แล้วกบมีปัญหาเป็นโรคอิหยังจั่งซี้
อยู่นี่กบมีปัญหาเรื่องเป็นโรคอยู่บ่
บ่ครับ
ตาของตาขาวก็บ่มีบ่
แม่น บ่มีเลย รักษาความสะอาดเอา
อ๋อ เอามาแต่มันสะอาดเนาะ
หลายโพด สารเคมีนี่
เอาเลย
สำคัญครับ อยู่
พออยู่นี่น้ำ สอบละ 5 โลบ่
ครึ่งครับ
5 โลครึ่ง
แม่น บ่ตั้งเป๊ะเด้ เพื่อไว้ เพื่อไป พอดี 5 ครึ่ง นี่ ผ้าห้องผ้าเหลี่ยมป่านนี้เนาะ เอาอีกนก บ่พอ ไป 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 เอาผา มาใส่ มาใส่ จอดมา ไป ไปเลย
ทางนี่ผ้าเขียวนี่ เฮาเปลี่ยนจักปีเปลี่ยนเนาะครับนี่ อันนี้จักปี มันคือเริ่มขาดแล้ว
มัน 2 ปีอะเด้
2 ปีบ่
แม่น ส่วนมากมันอยู่จะขาด นี่ล่ะ ขอบเครื่องนี่ล่ะ เสื้อกับตะปูรูดไปเห็นบ่
อ๋อ
ช่วงใต้ก็แม่นแมงซ้อน มดจอบกัดขาดไป
ครับ
ได้อยู่เด้ คันเฮานั่นเฮาพักไว้ รื้อไว้ เก็บไว้ไหม
อ๋อ
ได้ 2 ปีอยู่ผ้ายางคือกัน ผ้ายาง
หมายถึงว่าเก็บไอ้เลิกไอ้นั่น เฮาก็เอาไปเก็บไว้ก่อน
ล้างพักไว้
จะมาปูใหม่
มันบ่อยากเลิกอะ ไอ้น้ำเลี้ยงปลา เอาปลายังมาเลี้ยงไว้แค่นั้นเนี่ย
อ๋อ มันยังบ่แห้ง
น้ำบ่เป็นหยัง
อ๋อ มีอยู่น้ำ คันมีน้ำบ่เป็นหยัง
แม่นแม่น
โอ้ ก็เลี้ยงปลาดุกต่อกันได้ตัวเนาะ
ได้ แห่งดีเดียว
<laughs> บ่ให้บ่อนว่าง
มันสิบ่เป็นหยัง
ครับ มันยังบ่กรอบ
แม่น คือเฮาก็ดูแลมดอิหยังพร้อมแม่นบ่ล่ะ
ครับ ผ้ายางจักปีเนาะครับนี่
2 ปีนี่เด้
2 ปีแล้ว
แม่น
อ๋อ นี่ปล่อยน้ำออกแล้วเป็นแบบนี้ ปล่อยน้ำออกแล้วเป็นแบบนี้ พักบ่อ แล้วก็นี่ก็ดีตัวเนาะ บ่ต้องตากบ่อคือบ่อดินเนาะ คันบ่อดินเพิ่นต้องสิเล่นขึ้นแม่นบ่ ถ้าบ่อดิน
ว้าย บ่อดินบ่ บ่ได้เฮ็ดหลายปีปานนี้ คนเดียวสิตาย ตากแห้งปล่อยต้องตากเป็นอาทิตย์ แตกเกือบจังมาขนออก
ฆ่าเชื้ออีก
แม่น
อ๋อ
ขนซุ่มขี้ซุ่มน่ะมันเนาะ มันแตกเกือบขึ้นมาอัน
ครับ
โอ้ย ผมขนออกขึ้นไป ถิ่มจักเบิดหม่องสิถิ่มอะเนาะ
เริ่มแรกแม่นบ่
เนี่ย ซึ่งมันสะสมเชื้อโรคได้ง่ายไหม
อ๋อ มันก็เลยเป็นโรคตาขาวอีก
แม่นแม่นนี่ล่ะปัญหามันครับ
เพราะอยู่นี่น้ำมาเปลี่ยนอยู่เรื่อย
แม่น
กับดินมันก็บ่ตกค้างเนาะ
ยางมันก็ง่าย
ยางก็ง่าย
ออกล้างยามมื้อเช้ายามมื้อแลง บ่ายก็เอาลงได้แล้ว
ครับ
แต่ว่าเฮาล้างสะอาด รักษาได้ง่ายกว่ากันไป
อือฮึ
ไป ย่างๆ
ออกแล้ว กาย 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 ออกสองสามตัว สวย จับแฮงแล้วว่ามันเป็น
กันนะ มาจับเบิ่งจักตัวกันนะ
เนาะ
จับดูสักตัวสิ
จำได้จำหนึ่งบ่อยู่เด้ มันแฮง
โอ้ย นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้
เออ พอ
ไอ้กบนาสังเกตเอกลักษณ์ของมันนี่เขาเบิ่งหม่องใดครับนี่ เขาเบิ่งหม่องใดมัน
ของมันการท้องมันเด้
เบิ่งท้อง
แม่น
เขาว่าเบิ่งเล็บเบิ่งมือพร้อมบ่ หรือจั่งใด
แม่น มันกับลายมันสิต่างกันเด้
ลายข้างบ่ เขาเบิ่งลายไสมัน
มันตุ่ม มันลายมันสิบ่เป็นแสกคือกบภาคกลาง กบมันเป็นเส้นเส้นไปจั่งซี้เห็นบ่ ตัวนี้มันสิเป็นลายตุ่ม ตุ่มหมดเลยนำการท้องข้างหลัง อ๋อ ตุ่มหลายกว่าพร้อม
อ๋อ
ตุ่มใหญ่ ตุ่มหลายกว่าพร้อม
นี่เอกลักษณ์ของกบนา
แม่น นั่นล่ะ
อ๋อ
แข็งแรง ต้านทานโรคดี
โรคตาขาวก็บ่มี
บ่
นี่ อ่ะ ไป ไป ฝุ่นกินกันเฉย นี่ นั่น นั่น แต่ฝนตกมันกินกันบ่ครับ แม่น ฝุ่นนะมันกินกันบางทีนะ เบิ่งเอา ได้บ่ นี่ นี่แหละธรรมชาติของชีวิต ตัวแข็งแรง ตัวอ่อนแอย่อมเป็นเหยื่อของตัวแข็งแรง อ่ะ โอเคครับ